ไม่เป็นไรถ่ายไปเลยก็ได้
แล้วเสียงอะมันเข้าไงนะ
เข้าได้มันถึง
ถึงใช่ไหม ถึงยัง
สวัสดีครับท่าน ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับผมวันนี้ผม มานอกสถานที่มาพบกับพี่บุญทรงหล่อหลงสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับ
ครับผม
ปกติก็
ก็ได้ยินแต่เสียง
<laughs> ได้ยินเสียงตอนที่พี่เขาสัมภาษณ์ iCare Soft Gel ตอนนั้นนะ
ครับผม บอกท่านฟังว่าตอนนี้ เรามาในนามของผลิตภัณฑ์ไอแคร์ซอฟเจลนะ
ครับผม
มาพบกับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ก็คือพี่บุญทรงหล่อหลง
ครับ
ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ไอแคร์ซอฟเจล มารับประทาน นะครับ
ครับผม
แล้วก็ได้ผลดี เป็นที่น่าพอใจนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าพี่บุญทรงนั้นก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับสายตาช่วยเล่าความเป็นมานะครับ เรื่องของ ว่าสายตาเราเป็นยังไงทั้งมันมีสาเหตุจากอะไรที่เกี่ยวข้องกับสายตาแล้วก็
เอาตั้งแต่อีตอนที่ว่าผม
ใช่เริ่มเล่าเลยครับ
ทานตั้งแต่ทาน iCare ตอนที่ยังไม่ได้เป็นตอนนี้เขาใช้เป็น BGM ใช่ไหม
ใช่ครับเล่าประวัติความเป็นมาว่าพี่
เอาตั้ง ตั้งแต่ iCare เลยนะ ก
สาเหตุที่พี่เป็นเช่นนี้เกิดจากอะไรแล้วก็มารู้จักไอแคร์ได้ยังไงทานไปแล้วเป็นเช่นไรบ้างนะ
็ ครับครับครับ
เราท่านฟังที่อยู่ทางบ้าน ได้ฟังเพื่อเป็น ประสบการณ์ในการที่จะตัดสินใจที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไอแคร์ซอฟเจลนะ
ครับผม
เดี๋ยวรับฟังครับ
ผมก็จะเล่าตั้งแต่ที่ผมเล่าให้พี่เขา ฟังตั้งแต่งวดที่แล้วเอาเท่าที่จะจำที่จะเล่าได้ก็ จะเล่าให้ท่านผู้ฟังผู้ชมที่ชมอยู่ตอนเนี้ย ก็ เดิมกับผมก็ตอนเด็กๆที่ว่า
ครับผม
ผมมันจะเป็นไอ้ ตามันจะเป็นตากระตุกเนี่ยนะ ก
ต้องบ็อกผมนะว่าตากระตุกนะ
ตอนนั้น เป็นตากระตุกด้วย
ครับผม ครับสาเหตุจากอะไรครับ
ตอนเล็กๆอะมันเป็นสางแล้วมันก็ชักไงครับมันเป็นสางชักใช่ไหมแล้วพอต่อมา มันก็มีอาการอาเจียนอ้วกอ่ะมันอ้วกขึ้นมาแล้ว
อืม
มันก็ตานั้นมันจะกระตุกตั้งแต่ตอนนั้นมาตอนนั้นอายุยังเล็กๆอยู่เลยขวบสองขวบเนี่ยประมาณนั้น
อืม ยังเป็นเด็กอยู่
เป็นเด็กอยู่แล้วที่ผมของเราอีตอนนั้นที่ว่าไอ้ความซนของผมนะที่ว่าเอากระจกไปส่งแสงอาทิตย์อ่ะ
ครับ การซน
ความซนอ่ะตอนนั้นเด็กๆไง
ความซนของพี่บุญทรง
และไอ้ความอยากจะรู้อยากจะเห็นนะมันก็มาตั้งแต่ตอนเล็กๆกันแหละทีนี้พอไปเอากระจกไปส่องดวงอาทิตย์
ครับ
ก็สงสัยว่าดวงอาทิตย์อ่ะมันเข้าไปอยู่ในกระจกได้ยังไง
อืม
ส่องแล้วส่องอีกส่องอยู่นั่นแหละแต่นี่พอส่องนะขณะเข้ามันก็ปวดตาสิครับ
เกิดความสงสัย อ๋อ
<laughs> ปวดตาก็เลย มันจะมีน้องนี่แหละเล่นสองคนกับน้องอ่ะน้องเขาบอกไม่เอาอ่ะมันปวดตามันไม่เอาด้วยผมก็ส่องของผมคนเดียวแหละ
อืม
ส่องไปส่องมาโอ้ปวดตาตอนนี้พอปวดตาก็เลิกจะไม่เอาแล้วรู้สึกไม่ดีแล้ว
ครับ ครับผม
พอตอนมืดแล้วมีแสงออกมาเต็มเลยไอ้แสงที่ว่ามันมารบกวนอ่ะ
อืม
มันเป็นแสง ที่ว่ามันคล้ายๆว่ามันจอประสาทตามันกระทบกระเทือนนะ
อ๋อก็เลย
มันจะเป็นแสงขีดๆที่ว่ามันเลื่อนไปเลื่อนมาน่ะ
<laughs>
ผมก็ร้องสิครับตอนนั้นน่ะ
เพี้ยนเลยสายตา <laughs> ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
เอ อ ร้องที่ แล้วก็ภาษามุสลิมเขาก็จะเรียกเมาะนะที่ว่า
ครับผม
ก็เมาะเป็นอะไรไม่รู้แสงอะไรมันใครเอาไฟมาใส่ในตาผมเต็มไปหมดเลย
อืม
เขาก็เอาเช็ดออกมันก็ไม่หาย
ครับ
พอตอนเช้ามันก็จะเป็นขีดๆเต็มไปหมดเลยแต่นี้ตั้งแต่ตามันจะลายมันไอ้ขีดๆที่มันค้างในตอนกลางคืนอ่ะ
อืม
มันจะเหมือนเราเอาลูกกรงเอามาเป็นเหมือนซี่ๆแสงอ่ะเป็นซี่ๆแล้วก็มาผ่านหน้าอยู่งั้นอ่ะตลอดเลย
อ๋อครับผม
มันจะเป็นอยู่สักวันสองวันอ่ะ
อ๋อเป็นต่อเนื่อง 2-3 วันแล้วหายไป
แล้วมันก็จะหาย ตอนนี้เห็นไม่เหมือนเดิมแล้วครับแต่เนี้ย
แล้วเลยมองอะไรไม่เห็น
ตอนนี้มันก็เห็นแล้วก็ไม่เห็นแบบ
อืมเห็นไม่เหมือนเดิมแล้ว
มันเห็นไม่เหมือนเดิมมันผมจะบอกอธิบายให้ฟังยังไงดีนะ
อาจจะจอสายตาเราเสื่อมเสียไปแล้วโดนกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
เออ
ครับแล้วก็
มันก็หยุดการพัฒนาเลยนะสายตาผม
ก็เลยเป็นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนโตจนถึงตอนนี้อายุที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้
เออ ตอนนี้ก็เท่าไหร่นะผมเกิดพ.ศ. 2511 17เอ้ย 2511อ่ะ
ฮะ อ๋อ2511
2511นั่นแหละ
ครับผมอายุก็ประมาณ46 ปีไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ครับผม ก็
แต่ตอนนั้นน่ะ
อืม
ตอนกลางคืนมันก็ยังดูดีอยู่นะแต่ตอนกลางวันไม่ได้อาการแพ้แสงมาเลย
ครับผม อืมใช่
อาการแพ้แสงมาจะเดินไปไหนนี่ไม่ไหวแล้ว
นะ
มันก็เคยแต่นี่พอไปเขาก็ไม่จะเอาไว้รักษาแล้วเขาก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแล้วเพราะว่า
พ่อแม่ไม่ได้รักษาเนื่องจากว่าเขาก็ไม่เข้าใจเราด้วยว่าเราเป็นอะไรอยู่มองเห็นหรือเปล่าเป็นประมาณไหน
ไม่ได้รักษา แต่ผมไม่ได้บอกพ่อแม่เลยนะ
เราไม่ได้บอกเขา
ไม่ได้บอกแล้วตามันก็จะเป็นกระตุกอยู่อย่างนั้นแหละ
ก็เป็นเรื่องปกติที่สมัยโบราณไม่ถึงขั้นโบราณหรอกในรุ่นพี่กับรุ่นผมในรุ่นเดียวกันก็คือ
รุ่นเดียวกันนะรุ่น
ช่วงนั้นการรักษาพยาบาลหรือพ่อแม่ความรู้ต่างๆเรื่องวิทยาการต่างๆก็ไม่ค่อยรู้
<laughs> อืม ใช่ใช่
ก็คือปล่อยเลยตามเลยปล่อยเลยตามเลยจนว่าสายตาเรา
อ่า
ถือได้ว่าเกือบจะบอดสนิทไปแล้วอืม
แต่ความชินกับผมนะก็คือมันก็อยู่อย่างนี้แหละ
ครับ
และพอมาผมก็มีได้ อย่างที่เอาแว่นกันแดดมาให้
อืม
พอใส่แว่นกันแดดเข้าไปแล้วมันดีนี่มันรู้สึกมันตามันกลางคืนไง
ดีขึ้น มันดีขึ้น
มันดีขึ้น
อ๋อ
มันก็อาศัยแว่นกันแดดนั่นแหละ
ครับ
พอได้หัดจักรยานมั่งอะไรมั่งพอโตมาก็อย่างนั้นแหละความดันทุรังมั่งความซนมั่งนะ
<laughs>
ก็ได้มาทำงานเนี่ย
ก็เลยมาทำงานโรงมะพร้าว
มาทำงานโรงมะพร้าว
มามา
เด้อ แล้ว
มาทำอะไรเกี่ยวกับอะไรครับลอก
ทีแรกมันก็ลอกพวกเปลือกอ่อนอ่ะเขาเรียก
ดึง อ๋อ
ดึงมะพร้าวอ่ะเปลือกอ่อน
ดึงมะพร้าวดึงเปลือกอ่อนมัน
ดึงเปลือกอ่อนนะ
รับจ้างดึงเปลือกอ่อนเป็นรายได้เป็นไงครับรายได้ดีไหม
ก็พอได้ ทีแรกมันก็ เราก็ต้องให้ได้100อ่ะถ้าเกิดเราทำ
ต้องทำเป็นร้อยร้อยละ
โอ้ใหม่ๆนี่ผมทำตอนนั้นได้500ลูกเองตอนนั้นอ่ะ
โอ้เพิ่งมาหัดทำ
เออ หัดทำไง
ก็ต่อสู้เต็มที่เลยช่วยตัวเอง
แล้วก็มาเป็น 8แล้วก็เป็นพันโอ้วันละได้1,200โอ้ดีใจจัง
ช่วยตัวเองเพื่อ ให้มี ดีใจมากเลย
วันละ 1,200ได้ไป100 กว่าบาท
โอ้โห
ตอนก่อนร้อยละร้อยเท่าไหร่นะตั้งแต่ร้อยละ12มา
เออเดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้ว
12 12ก็ขึ้นมา15 15แล้วขึ้นมา20ตอนนี้พอ20แล้วตอนนี้มะพร้าวลอกไม่มีแล้ว
เออ เออ เหรอ
ก็ต้องขยับไปปอกกวาดแทนแล้วทีนี้
ไปใช้ปอกแทน โหนี่
<laughs> ปอกกวาดแล้ว
นี่ผลงานของพี่หมดเลย นะ
ส่วนหนึ่งเราเป็นทีมผมถ้าผมปอกคนเดียวเราไม่พอหรอก
นะเออ แล้วพี่รู้จักผลิตภัณฑ์ไอแคร์ต้นเกียวได้ยังไง
ก็เวลาผมทำงานเนี่ยผมก็จะเอาพกวิทยุมาด้วย
พกไปที่มาด้วย
แล้วก็หมุนมาเรื่อยไปแล้วอันขึ้นอาจจะเปิดฟังเพลงเพราะๆผมก็จะฟังผมเรื่อยไป ใช่ไหมพอ
แล้วไปเจอขึ้นไหน
เดิมนะผมไม่ได้คือเดิมผมไม่ขอเอ่ยยี่ห้อแล้วกัน
ครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวมันกระทบกระเทือนกับไอ้นี่เขา ผมก็ฟัง จากไอ้นี่ก็ฟังดูว่า มันก็ คือเราต้องบำรุงแล้วล่ะวันนั้นผมก็เตะรถผมเองไงมันดำไปหมดแล้ว
<laughs>
ก็อย่างว่าแต่ความเสื่อมมันมากขึ้นนะอายุมันพอตอนเด็กๆมันก็ไม่เท่าไรหรอกพอมันเลย
เออ
มาวัยมันล่วงเลยขึ้นมาแล้วเนี่ย
อ่ะ
มันก็เริ่มจะดำแล้วล่ะ
อืม
แว่นก็ชักจะสร้างมาไปใส่เท่าไรแล้ว
อืม
ต้องซื้อแว่นใหม่ๆดีนะมันไม่ใส่เท่าไรอ่ะ บางทีก็รถอยู่ข้างหน้าไปชนคนก็มั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
เดินชนเดินชนคนมั่ง
ชนเดินชนเพราะว่าปั่นรถไปชนเขาเนี่ยอายเขาก็
แล้ว รถพี่ปั่นจักรยานจากจุดที่ทำงานนี่ไปที่บ้านเนี่ยใช้
อาย
ระยะทางเท่าไหร่ครับกี่กิโลใช้นานไหมนากี่นาที
โอ้เนี่ย น่าจะเป็น 3 กิโล15 นาที
ใช้เวลา15 นาที
ครับผมก็
ระยะทางประมาณ15 กิโล
น่าประมาณ15 กิโลนะ
แล้วพี่ออกถนนใหญ่เลยเหรอ
เนี่ยถนนที่ผ่านมานี่แหละ
โอ้โห แล้วเป็นไงถ้ารถราเขา
เขารู้นะเพราะแต่เขาก็จะรู้แถบเนี้ยแต่คนแปลกหน้าเขาก็ไล่มาแล้วมั้งเขาไม่รู้ไงถ้าคนที่เขามาใหม่ๆอ่ะที่เขาผ่านถนน
เรามองเห็นเรา โอ้ ลำบากเหมือนกัน
ปักเป็นอะไรนะปากท่อสายเก่าวัดโคเกตเนี่ย
อ่า ก็ถือ
ถ้าเกิด โฆษณาซะเลยถ้าเกิดใครที่ดูผมอยู่นะถ้าเกิดคุ้นๆก็ ช่วยทักทายกันบ้างก็ได้
หลบเก็บขับหลบให้ด้วย
<laughs> ขับลงให้ด้วย
ขับหลบให้ด้วยเดี๋ยวไปชน
ต้องมีมั่งแหละต้องมีมั่งแหละคนที่เกิดผ่านไปผ่านมาแล้วบังเอิญกดไปฟังกดไปชมรายการของพี่เกี่ยวกับ BPM Soft Gel นะ
เออ อ่า อาจจะ ใช่อาจจะ
ถ้าจำได้ไอคนนี้แน่เลยที่กระเป๋าใบอย่างงี้ <laughs>
ดู ดูผ่าน YouTube ไปเจอพี่บุญทรง จำได้แล้วนี่คนไอคนที่ปั่นจักรยาน
<laughs> จำได้แน่ มีอยู่คันเดียวที่ปั่นจักรยานแล้วมีกระเป๋า2
คันเดียวเนี่ยนะ
ใบ
เออก็หลบหลบไปด้วยแล้วกัน
<laughs> แล้วก็ใส่หมวกแก๊ปอยู่ข้างหน้าเนี่ยจักรยานเก่าๆเนี่ยหลบไปด้วยนะ
ครับผม อ่า
ตอนนี้ได้โชว์ทั้งภาพทั้งเสียงแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ก็ อยากจะบอกว่า ดีจริงๆไอแคร์เนี่ย
คือพี่ ฟังรายการวิทยุจนฟังรายละเอียดจนเข้าใจแล้ว
อ่าใช่ใช่ครับ
ว่ามันช่วยได้ยังไงบ้าง
อ่า
ฟังบทสัมภาษณ์บ้างที่ผมไปสัมภาษณ์มา
ใช่ใช่ครับ
ก็เลยรู้สึกสนใจ
รู้
เลยโทรไปสอบถามผม
สึกสนใจไง อ่า
นะแล้วก็โทรสั่ง
อ่า แล้วก็โทรสั่ง
ครั้งแรกพี่รู้สึกว่าสั่งแค่
50 เมตรเอง
50 เม็ดนะก็เลยมาทดลองว่า50
ครับผม
เม็ดเป็นยังไงบ้าง
อืม
ผลการ รับประทานไปแล้ว มานานมากน้อยแค่ไหนพี่ถึงจะรู้สึกว่า มันดีขึ้น
อืมผมเห็นผลตั้งแต่วันแรกที่ผมกินเข้าไปเลยนะเพราะว่าวันนั้นกินเข้าไป
อืม
มันจะมี อาการที่แรกมันจะมีปวดเบ้าตาซ้ายนิดนึงปวดตรงนี้ละทับนิดนึง
เหมือนมันเอฟเฟกต์
เออแล้วมันก็จะปวดสัก10 นาทีได้แล้วมันก็จะ
อืม
ละไว้แล้วมันมาปวดข้างนี้
ครับผม
อันเนี้ยข้างนี้มันจะปวดข้างนี้มันจะเห็นดีกว่าข้างนี้เดิมนะแต่ข้างนี้ไม่ได้เรื่องเลยตอนนี้ข้างนี้ดีแล้ว
อ๋อ เดิมดี แล้วข้างนู้นดีไหม
เอาข้างนี้ไปนำหน้าแล้ว
อ้าวเหรอ
ผมสามารถที่จะมองไอ้เข็มนาฬิกาที่อยู่ในโทรศัพท์ได้แล้วตอนเนี้ย ไอ้เข็มนาฬิกาที่ให้เขาตั้งให้เป็นเข็มอะปกติผมจะตั้งเป็นตัวเลขใช่ไหมตัวเลขผมดูไม่รู้เรื่องไง
อ๋อ อืม แต่ก่อน มองไม่เห็นเข็ม
ผมไม่เห็นเลยให้เขาตั้งมาให้แล้วก็ดูเป็นจอว่างเปล่า
เหรอ
แต่นี่ผมเห็นผมสามารถที่ดูเข็มไอ้นี่ได้ละ
สามารถดูเข็มได้เลย
เข็มนาฬิกาที่อยู่ในโทรศัพท์ได้ละ
อืมขนาดนั้นเลยแล้ว
เออมันจะคมขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ย
พี่ใช้ผลิตภัณฑ์ไอแคร์ซอฟเจลไปเท่าไหร่แล้ว
อันเนี้ยนะ
ครับผม
เอาตามจริงเลยนะ
ตามจริงเลยครับให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รับรู้
ตามจริงก็เดี๋ยวผม
ว่าใช้ประมาณเท่าไหร่
ถ้าเป็นกระปุกเนี่ยนับว่าน่าจะขึ้นกระปุกที่6แล้วนั่นน่ะ
หกกระปุกไปแล้ว
<laughs> ครับ
เป็นเรียกได้ว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของไอแคร์ซอฟเจล
อันนี้คือกินแล้วไม่ได้ทิ้งเลยไง
ใช้ ผลิตภัณฑ์ไอแคร์ซอฟเจลหมดไป6กระปุกแล้วท่านผู้ชมครับ นะหลายท่านที่อยู่ทางบ้านบอกว่าเอ๊ะทานไปแล้วไม่เห็น ได้ผลอะไรเลยถามว่าทานไปเท่าไหร่แล้วบอกว่า30 เม็ดโอ้โห
30 เม็ดนี่ตอนนี้ผมดูนะ
<laughs> ทดลอง 30 เม็ดทดลองเฉยๆว่า
มันขึ้นอยู่กับอาการ
การตอบสนองเป็นยังไงบ้าง นะ
อืมก็คือนี่ผมว่ามันเป็นที่อาการแต่ละคนเนี่ยที่จะเป็นน่ะแต่นี่ของผมเนี่ยมันเกี่ยวกับจอประสาทตาใช่ไหม
มันดีขึ้นไหม ครับผม อืม
มันก็โอ้ผมเห็นผลตั้งแต่เดี๋ยวย้อนไปนิดนึง
ครับ
ผมเห็นผลตั้งแต่ เหยียบวันที่3
ทานแค่ 3 วัน
วันที่ 3 อ่า
ถึงวันที่3พี่รู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้ว
จากภาพดำๆเนี่ยจากพื้นดินดำๆเนี่ยเริ่มมันเห็นลูกมะพร้าวมันก็ชัดขึ้นมันคมขึ้นไงแล้วแสงแดดที่กระทบลูกมะพร้าวมันก็ชัดขึ้นทำให้เราไม่ต้องมาเดินเตะลูกมะพร้าวแหละปกติผมจะต้องมั่วๆเอา
อืม ครับ
ทั้งทำแต่ถ้าไปต่างพื้นที่ก็จะงงเลยแต่ก็อาศัยตรงนี้ที่เราทำประจำใช่ไหม
อ่า ครับผม
เราก็จะ คุ้นเคยแต่เวลาพอกินเข้าไปแล้วเหยียบวันที่3อ่ะ
อืม
มันจะเห็นทุกอย่างมันจะสดใสขึ้นสว่างมากขึ้นและพื้นดินมันก็จะไม่มัวไม่ดำด้วย
เรามองพื้นดินก็ชัดเจน
อ่า เอามันชัด
ตามธรรมชาติ
ลูก ครับ
ก็ไม่เดินเตะลูกมะพร้าวแล้ว
ลูกพระเนี่ยคือชัดทั้งหมดอ่ะ เออหลบหลีกได้ดีขึ้น
<laughs> แต่ก่อนเหยียบล้มกลิ้งล้มหงาย
ใช่เนี่ยเพราะเหตุเนี้ยที่ว่าผมกินมาเดี๋ยวนะ
<laughs> เออ
กระปุกเท่าไหร่นะ
อืม
จะไล่เป็นเดือนได้ไหมอะ มันถ้าไม่เห็นมันจะบอกฝากไม่ได้เพราะว่าช่วงที่เรากดเอา
อืม
ลูกมะพร้าวกดลงไปบนคมของฝากเนี่ยนะพอมันโผล่มาเราสามารถที่จะเห็นไอ้ปลายที่มันโผล่มาเนี่ยแล้วก็ออกแรงผลักได้
อืม อืม
อย่างเงี้ยปกติผมจะต้องเอามือแตะหน่อยหนึ่ง
อืม ครับผม
ไม่จะสาธิตให้ดูเพราะว่าถอดฝากเก็บไปแล้ว <laughs> เพราะว่าถ้าพี่มาตะวันนึงน้อยใหม่ได้ดูผมปอกฝากเพราะว่า
ก็ เออน่าจะได้เดี๋ยววันหลังโอกาสหน้าจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการปอกเนี่ยเป็นอาชีพเป็นอาชีพเลย
ยอด เนี่ย เจ๊ปู
เป็นอาชีพ
วันนั้นผมไปที่บ้านนะเจ๊ปูถ้าให้ไปปอกมะพร้าวที่บ้านไง
อืม
เจ๊เขาชอบใจที่ผมปอกมะพร้าวด้วยกวากได้เขาก็ลงทุนมาถ่ายคลิปวิดีโอไปออก ไอ้ เฟซบุ๊กของเจ๊เขา
เหรออ๋อได้ออกก่อนแล้วเนี่ยล่วงหน้าไปแล้ว
เดี๋ยวออกก่อนชุดนี้เลยเนี่ยชุดที่ผมแต่งอยู่นี่แหละชุดเดียวกัน
นี่
<laughs> ชุดทำงาน
ชุดต่อไปก็ชุดที่สองจะได้ออกเกี่ยวกับไอแคร์ซอฟเจลอีกโอ้โหคนดังเลยคนดังเลย
<laughs> ครับ อืม
นะได้เป็นคนดัง
<laughs> ครับ
ออกทางวิทยุออกทางทีวี
อ่าฮะ
ออกทางอินเทอร์เน็ตครบเลย
อืม นี่ผมจะได้ฟังเสียงไหมเนี่ย
ไปเรื่อง เสียงต้องเปิดพี่ต้องเปิดอินเทอร์เน็ตฟังนะ
อืมโอ้เล่นอินเทอร์เน็ตไม่เป็นนะครับผมอ่ะ
ให้ลูกน้องๆหลานๆเนี่ยกดให้ดู
อืม เออ
ถ้าใครมีโทรศัพท์ที่
มีที่บ้านมีหลานๆก็ใช้สมาร์ทโฟนกันอยู่
มี Wi-Fi ที่มี Wi-Fi นะ
อ๋อ
โทรศัพท์ที่ใช้ Wi-Fi
ที่เขาเล่น
ปัจจุบัน 3G มันใช้ได้ทั้งนั้นแหละครับผม
เฟซบุ๊กกันอยู่นะ
ครับราคาแค่1,000 กว่าบาทสามารถดูเล่น Facebook ได้
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวให้หลานเปิดดูที่บ้าน
โทรศัพท์ทุกวันถ้าไม่สามารถเล่น Facebook ได้ก็ไม่ซื้อเด็กเด็กวัยรุ่นเด็กตัวเล็กเนี่ยนะ
อืม เออเนี่ยต้องขอบอกเลยนะคนที่ใช้
ใช้
ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยใช้เล่น Facebook เล่นไลน์แล้วก็จ้องเล่นเกมด้วย
ใช้สายตามากจนเกินไป
เล่นเกมที่จ้อง
ปัญหาต่อมานี่แหละปัญหาต่อไปอนาคต
หน้าจอนานๆเนี่ยนะ
ทางการแพทย์เตือนมาแล้วว่าการใช้โทรศัพท์นานๆและใช้ในที่มืด
อืม
สายตาจะมีปัญหาในอนาคต
แต่ปกติเวลาเขานอนกันนะเขาก็จะดูเห็นผมเห็นนะ เล่นเกมกันมั่งโอ
ห้ามไม่ฟัง ลูกสาวผมเป็นห้ามไม่ฟัง
้จ้าเลย
ห้ามไม่ฟังว่าอย่าเปิด
เอ อ
โทรศัพท์ในที่มืด
อืม
และนอนก็คือนอนอย่าไปเล่น เดี๋ยวสายตาบอดขึ้นมานะถ้าบอดขึ้นมานะจะเสียใจทีหลัง
เพราะว่าอันเนี้ย
ถ้าเราแก้ไม่ได้แล้ว
มันบอดไปถึงคือมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ไอ้จอประสาทตาเลยมันแก้ยากมากๆหนทางเดียวที่เราจะแก้ได้ก็คือนี่แหละทาน
มันจะเสื่อม มันจะเสื่อมไปเรื่อย
BGM Soft Gel นี่แหละครับอันเนี้ย
ถูกต้องครับนั่นเห็นไหม ถูกต้องต้องใช้
เพราะว่าแก้ตั้งแต่ต้นเหตุเลย
ผลิตภัณฑ์ไอแคร์ซอฟเจลเพื่อฟื้นฟู
อ่าฮะ
สภาพ
อ่าครับผม
สายตาหรือจอประสาทตาที่อาจจะเสื่อมโทรมเสื่อมสภาพการใช้งานมาเนิ่นนานหรือเราใช้เพ่งเล็งมากจนเกินไปดูคอมพิวเตอร์เล่นโน้ตบุ๊กเล่นเฟซ
อืม อืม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 
เล่นไลน์ในโทรศัพท์ในปัจจุบันเนี่ย ก็จะทำให้สายตาของเรานี่เสื่อมเพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือบำรุงสายตาบำรุงสายตาต้องทำไงบ้าง
ก็นี่แหละครับ
กินผักบุ้งเปล่า ไม่ไหวครับ <laughs> มันนานเกินไปผักบุ้งต้องกินเป็น
กิน ผักบุ้งมันก็กินได้นะแต่ตอนนี้
กินหลายสิบกิโลเลยกว่าจะได้
หลายสิบกิโล
ไอคาซิเจล1 เม็ดนะ
อืม
กว่าจะได้สารที่เป็น
อืม
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบำรุงสายตานี่ต้องใช้ผักบุ้งจำนวนมากช้า
แต่ผมว่า
ซื้อไอแคร์ Softgel ไปทานได้เลย
เราเนี่ยไม่สามารถจะกินวิตามินเอได้ทุกวันหรอก
ไม่ได้ครับ
นะผม
ร่างกายเราไม่สามารถผลิตได้เองด้วยเพราะอะไรนะ
ดูแล้วนะ
ข้อจำกัดมันเยอะครับข้อจำกัดเยอะ
เยอะและไล่ความเสื่อมที่มันไล่ตามเรา
อืมได้ทุกวัน
ที่อายุ ทุกๆวันอ่ะโอ้โหแล้วมลพิษมลภาวะอะไรของต่างๆก็เยอะแยะแล้วไปเจอรังสีจากหน้าจอเข้าไปอีกเนี่ยครับ
อ่า หลายท่านผมไปขายไอแคร์ Softgel บอกโอ้ไม่ต้องกินละ เอาผักบุ้งมากินแล้วกัน
มัน
หรือไปซื้อลูกบลูเบอรี่มากินเอาเลยแล้วกัน มันก็ช้าครับผมช้ามาก
เนี่ยผมจะอยาก
ช้ามาก
ไม่
เนื่องจากว่า
ก็
ผลิตภัณฑ์ไอแคร์ Softgel ต้องสกัดเอาสารที่จำเป็นจริงต่อ สายตาของเรา
แต่ผมดูแล้วนะที่หลายๆยี่ห้อที่เขาผลิตออกมานะผมดูผลการตอบรับมันสู้ BGM หรือ iCare ของเราไม่ได้นะ
ไม่ได้
ผมว่าดูแล้ว
ผมก็จำหน่ายมาหลายยี่ห้อแล้ว จนมาประสบผลสำเร็จแล้วก็เห็นผลคือไอแคร์ Softgel หรือ BGM Softgel ใน ปัจจุบันที่เปลี่ยนชื่อไปแล้ว
BGM Softgel อันนี้ BGM Softgel กับ iCare ตัวเดียวกันแต่นี้เขาเปลี่ยนแบรนด์ใหม่เลยครับท่านผู้ชม
ตัวเดียวกัน ใช่ครับ
ก็เป็นตัวเดียวกันไม่ต้องสงสัยเลยครับคือ iCare เดิมนั่นแหละครับตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น BGM
อืม ตัวเดียวกันครับ <laughs> หลาย ท่านบอกว่าของปลอมของแท้ยังไงชื่อมันต่างกัน มันก็ตัวเดียวกันแหละครับเพียงว่าแต่เปลี่ยนชื่อนะนั่นเองไม่มีอะไรนะครับ
ครับ อันนั้น
ก็
<coughs>
ถือได้ว่า พี่ก็เจอสิ่งดีๆก็คือไอแคร์ Softgel
โอ้โหนี่โชคดีนะเนี่ยผมได้มาเจอรายการของพี่พอดีเลย
จน โชคดีโชคดี <laughs> จนได้ผลดีมากเลยแล้วก็ให้มองอะไรเห็นได้มากมาย ไม่ ไม่ต้องใส่แว่นเหมือนแต่ก่อนแล้วพี่ใส่แว่น
ถ้าแดดไม่จ้าเนี่ยจะไม่ได้ใส่แล้ว
แต่ก่อนต้องใส่แว่นตลอด
แต่แดดจ้าเนี่ยไอ้ปกติถ้าไปอยู่กลางแดดนะ
อืม
ทีแรกนะถ้าไม่ได้ทานไอ้ BGM มาแล้วนะ
อืม
มันจะขาวหมดแล้วเอามองผ่านผ้าขาวอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แต่ตอนเนี้ย มันอาการขาวมันไม่มีแล้วแต่ภาพมันยังปนกันอยู่อาการแพ้แสงมันยังมีอยู่แต่เราลืมตาได้ในที่แจ้งเนี่ยสบายละ
ครับผม อืม ครับ
อันนี้มัน ไม่ขาวแล้วอาการขาวหมดไปแล้ว
ครับครับ
และไอ้แสงไฟรอบๆที่ว่ามันจะมีเป็น หมอกจางๆอันนั้นก็ไม่มีแล้ว
อืม
แต่มันก็ยัง มันขาดแว่น ถ้าจะเจอแสงจ้าๆก็ยังใช้อยู่นะ
ครับผม
ก็มัน
ต้องช่วยอยู่เพราะว่าเราก็สู้แสงไม่ได้นะ
อาการสู้แสงไม่ได้มันยังมีอยู่ไง
อืม
แต่ความใสที่ผมว่ามันน่าจะใสแล้วนะ
ใช่ใช่ ก็ถือว่าดีกับฉันมากเลย
แต่มองระยะไกลๆนะทุกอย่างมันค่อยๆโปร่งไปเรื่อยๆไงยังก็มองไปตรงนู้นอ่ะเราสามารถที่จะแยกแยะ
ครับ
อะไร
อืม
รายละเอียด ได้ดีขึ้นอ่ะ
ครับผม
ยังกับปั่นรถไปเงี้ย
ครับ
คนบางทีก็มองเห็นแล้ว บางทีใส่แว่นในสู้ตาเปล่าไม่ได้แล้วถ้าอาการอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อย่างกลับบ้านไปนี่ก็ทำอย่างเงี้ยไม่ต้องใส่แว่นแหละ
ใช่
นี่สบาย รถอะไรได้มันคมขึ้นหลบหลีกได้ดีขึ้น
อืม
อย่างเงี้ย
เออ
ก็ยังต้องทานต่อไปเพราะว่า
ใช่ใช่เออเราก็ลืมบอกว่าพวกเราตอนนี้อยู่ที่ไหนกัน
อ๋อที่นี่ผมอยู่ที่ทำงานของผมอยู่ที
ที่ไหนเอ่ย่
ลงเจปูปูน้ำเงินนี่แหละลงมะพร้าวเจปู
โรง โรงมะพร้าวเจ๊ปูหรือว่าปูน้ำเงิน
<laughs> จ้า
อยู่ที่
อยู่ที่
หมู่ตำบลอะไรครับตำบลอะไรดีกว่า
ตำบล ปลายพงพาง
ตำบลปลายพงพางอำเภอ
อำเภออัมพวา
อัมพวาจังหวัด
จังหวัดสมุทรสงคราม หมู่7ครับหมู่ 7
สมุทรสงคราม อยู่หมู่7นั่นเองครับผม
ครับนี่ถ้าใครผ่านมาก็นี่แหละ
ครับผม
ก็น่าจะคุ้นนะอยู่ตรงเนี้ย
แวะมาเยี่ยมเยียนได้แวะมาเยี่ยมเยียนได้มาสอบถามรายละเอียดกับพี่ได้นะว่า
<laughs> ครับผม
ที่ใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างเป็นจริงอย่างที่พวกเราพูดหรือไม่นะครับ
ก็ทุกท่านเดี๋ยวทุกท่านก็เวลาทดลองไงบางทีคนทดลองอะทดลองแค่10
ก็
เม็ดอะอาจจะไม่ได้ผลอะเพราะว่าอาการบางคนไม่เหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นต้อเนี่ยจะไวประมาณ7
ไม่เหมือนกัน
วันถ้า7 วันถ้ากินเช้า2เย็น2ก็หลายเม็ดอยู่นะ
ใช่ครับ อืม
ถ้า10 เม็ดบางทีผมว่ามันน้อยไป
น้อยไปครับผม
แต่ถ้าเป็นแบบสายตายาวสายตาสั้นอย่างเงี้ย
อืม
ผมบอกได้เลยเพราะว่ากินมานานจนรู้แล้ว
ใช่
คือต้องทาน1 กระปุกขึ้นไปอะถึงจะ
ถึงจะเห็นผล
เรารู้ว่าสายตามันเห็นผลแต่ถ้าเป็นสายตาสั้นขึ้นมาสายตายาวจะกิน10
อืม
เม็ดอะ อันนี้
คงไม่รู้สึกเลยว่ามันเปลี่ยนแปลง
มันน้อยไงครับมันน้อยอ่ะ
คงไม่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลง
อันนี้ต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ท่านเข้าใจไง
ก็คือ ครับแต่ถ้ารู้สึกว่าตาฝ้าฟาง
ขนาดที่เพราะกินมานานอย่างเงี้ย
แล้วรู้สึกดีขึ้นมันระยะสั้นใช่อยู่แต่ว่าถ้าเป็นอาการหนักถึงขั้นสายตาสั้นสายตายาวเนี่ย
เออ อืม
ต้องใช้เป็นจำนวนมากอาจจะเป็นซึ่งเป็นกระปุกหลายกระปุกนะ
ใช่ใช่ อ่า อ่าอ่าคือก็ต้องกินไปเรื่อยเขาก็จะพัฒนา
อยาก ใช่ครับ
การมองเห็นของเราให้มันขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ก็คือการใช้อาหารเสริมเนี่ย อาหารเสริมไม่ใช่เป็นยารักษาโรคนะครับผม
ใช่ใช่
ต้องใช้เวลานานมากเพื่อทานทดแทนสิ่งที่ร่างกายของเรามันขาดไป
อืม
แล้วก็จะเสริมสร้างตัวใหม่เข้ามาเพราะฉะนั้น
ใช่ก็คือบีจี
หลายท่านเข้าใจผิดว่าอาหารเสริมเป็นยารักษาโรคไม่ใช่นะครับไม่ใช่กินไปแล้วปุ๊บปั๊บหายปั๊บไม่ได้นะครับทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมด้วยนะ
ครับผม อืม ใช่
ครับผม
ก็เนี่ยที่ว่าเวลาทาน
ก็
BGM ไปแล้วเนี่ยมันจะมีอาการขับออกมาก็คือมันจะขับของเสียที่อยู่ในตาเราออกมา
รู้สึกว่ามีขี้ตาออกเยอะ
อืม ใช่ผมก็ยังมีอยู่นั่นแหละเนี่ยยังแต่ปันๆเนี่ยเขาจะมีอยู่
<laughs> ครับผม
มันจะออกแฉะๆมันๆนิดๆอ่ะ
อืม
แล้วพอมันจะมีนะวันที่มัน มัวก็มีแล้วพอรุ่งขึ้นอีกวันมันก็จะใสกว่าเดิมคือมันจะสวยกว่าเดิมนิดนึงคือมันจะพัฒนาแล้วมันจะคงที่แล้วมันจะพัฒนาคือมันจะค่อยๆไปอ่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าอาการผมเนี่ยหนักสุดแล้วล่ะ
ครับ
ตอนนี้สายตาผมก็ถอยหลังไปเยอะเลยนะที่ผมว่าเหมือนที่ให้สัมภาษณ์พี่ตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่
ที่เป็นไอแคร์เดิมอ่ะ
ครับผมก็คงจะ
อืมครับผม
สัมภาษณ์พี่บุญทรงเพียงตอนนี้เนื่องจากว่าเวลามีน้อย แล้วก็มืดแล้วด้วยครับผม
ครับผม
<laughs> ท่านผู้ชมอาจจะมองผมไม่เห็นแล้ว
<laughs>
ถ้าผมตัวดำด้วยยิ่งจะหนักเลยมันปนกับเนี่ยลูกมะพร้าว
ครับผม
<laughs> อันไหนหัวคนไหนหัวมะพร้าว <laughs> เพราะนั้นก็ล่ำลาท่านฟังไว้เพียงตอนนี้ครับ
<laughs> ครับผม ครับผม
ครับลาท่านฟังไปพร้อมๆกันครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อ่ะพิมพ์ส่ง
โอ้ยคุยออกรถดีเว้ย
อืม
อ่ะซื้อแกงไก่ขนมจีนให้
โอ้ย
อ่ะ
อ่า
โอ้ยซื้อไกลๆหน่อยมาแล้ว
ครับ
ก็ไอ้ที่รถเขามาค่ายประจำนะ
โอ้ยแกงไก่นั่นกินไม่ได้แล้ว <laughs> ไก่ไม่ได้เชือด
ทำไมอ่ะ อ้าวเรากินได้ไหมเนี่ย